สวัสดีครับผมบอสครับผมขอรับทุกคนเข้าสู่ DeeHup House ครับผมสำหรับเทปในวันนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับก็คือคุณนานินะครับเป็นหมาเลี้ยงของออฟฟิศ DeeHup House นั่นเองครับ วันนี้นะครับเราจะให้ทุกคนนะครับในบริษัทนะครับมาเดาใจว่าใครจะรู้ใจนานิกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทุกคนนะครับมายืนเรียงกันแล้วก็ดูว่านานิจะเดินไปหาใครแต่ละคนนะครับสามารถไปหาของชอบที่นานิชอบได้ก็คือเดี๋ยวเราจะออกไปหาซื้อของกันที่ร้านขนมหมานะครับคนไหนที่นานิเดินไปหาเป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้แพ้ไปในเทปนี้นะฮะนานิ
นานี่เหมือนไม่อยากถ่ายด้วย
นานิจะคุยกับคนอื่นหน่อยเร็วเร็ว วู้ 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 แล้วเจอกันครับเย้เย้เย้ เฮ้
เย
มัน้ฟองชิบหายพี่ดอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
เทคมอ
เพจมอเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครแบบว่ารู้ใจนานีมากที่สุดซึ่งทีมงานที่ร่วมชะตาชีวิตในวันนี้ก็จะมีพี่บาส
พี่ยายค่ะ
พี่ตี
เย้
เย้
พี่บอส
ฉันเล่นด้วยเหรอฉันเป็นเจ้าของมันนะมันต้องมาหาฉันอยู่แล้วปะ
เย้
GI ค่ะ
ใช่วันนี้เราอยู่หน้าเพชรมอซึ่งเป็นร้านที่ใหญ่มากอยู่ตรงไหนครับพี่บาส
อยู่แถวพระนก
แถวบ้าน
ของแม่สิตา ฉันบอกให้นานี้หยุด
แล้วเดี๋ยวอยู่
งานนี้ไม่เคยหยุด
แต่นานี้ไม่หยุด
ได้เป็นมั่วซั่วไปหมดไปเลยไหม
เดี๋ยวกูจะให้นานี้ไปเลือกเองกับกู
ไม่ได้ให้นานี้อยู่กับตากล้องซึ่งเป็นตากล้องที่ตอนนี้กำลังคุณ
ส่วน
insert เท้าเราอยู่เราไม่ได้ insert หมานะตอนเนี้ย
วิวกำลัง อินเสิร์ต ใช
insert เท้า
่
คิดว่าหมากูจะฟังใครรู้เรื่องเหรอฮะ
เดี๋ยวพูดถึงนานี้ก่อนนิดนึงว่าแบบว่านานี้เป็นคนที่ไม่ฟังใคร ไม่ชอบสั่งให้นั่งไม่นั่งสั่งให้อึตรงนี้ไม่อึสั่งให้เยี่ยวตรงไหนไม่เยี่ยวก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหมาตัวนี้จะนิสัยเสียแค่ไหน
ใช่
ไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลยดีกว่าแล้วก็ไปเลือกกันว่าใครจะเลือกอะไรเนาะไปเลย
วันนี้หมาคุณพามาเดินที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่เพชรช็อปครับถนนพานกนะฮะเขาให้หมาแมวเดินเข้ามาได้เลยครับดูนันนี้ชอบใหญ่เลยดูดิ
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากได้อะไรอยากได้อะไรทางนี้ทางนี้
อันนี้ไม่ใช่พาหมามาเดินนะหมาพามาเดิน
หมาพามาเดิน
มั่นใจขนาดไหนว่าเขาจะรู้ใจเรา
กูไม่มั่นใจเลย
เราจะรู้ใจเขาสิ
จริงๆเทปนี้ไม่แทบจะไม่ค่อยอยากจะเข้าไปแข่งเลยอะ
ทำไม
เพราะด้วยความที่แบบเป็นคนซื้อมาแล้วมันไม่ชอบฟังอะนานี้เดินไปแล้วนะ
มีแผนไหมว่าจะเล็งอันไหน
นานี้เราดูหยุดตรงไหนนานๆเดี๋ยวฉันจะบอกเดี๋ยวฉันจะหยิบอันนั้นไปให้ นี่ไปไหน
มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกอาหารกันเฮ้ยเราเจอคุณบาสคุณบาสเลือกอาหารตัวเองกินของตัวเองอยู่ เฮ้ยเจอนานี้เราเจอนานี้เราเจอคุณบอสคุณบอสเป็นเจ้าของหมานะเดี๋ยวถ้าวันนี้คุณบอสแพ้เดี๋ยวเราบูกี้คุณบอสแบบแรงมากเฮ้ยเราเจอคุณ CI ด้วยคุณ CI ซื้อกี่อันเขาให้ซื้ออย่างเดียวนะเอาตะกร้ามาทำไมคือตอนนี้รู้สึกว่านานี้ชอบกินทุกอย่างเลยเท่าที่เลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอาที่ตัวเองอยากกินที่สุดเราก็คิดว่านานี้ก็จะชอบกินเพราะนานี้ชอบกินทุกอย่างเลยเท่าที่ฉันว่าโซนนี้น่าสนใจนะ
คิดว่าเราจะให้อะไรหมา
เรา นี่ก็คิดว่าแบบว่าทุกคนน่าจะต้องให้แบบเป็นขนมอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะฉีกก็เลยเดินไปเดินมาก็ค้นพบว่ามีอาหารปลาอยู่ <laughs> เราจะลองเผื่ออันนี้กิน <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็กำลังเลือกว่าแบบอยากให้นายเล่นอะไรพอทุกคนให้อาหารแล้วนานี้จะต้องอิ่มพอนานี้อิ่มเนี่ยก็จะต้องไม่อยากกินแล้วเพราะเราอาจจะต้องฉีกไปอีกด้านหนึ่งอาจจะต้องไปเลือกของเล่นที่โซนของเล่นเผื่อนานี้จะแบบสนใจเราขึ้นมา
เฮ้ยหมาพันธุ์ชิบะนี่มันต้องกินของสายพันธุ์มันหรือเปล่าอะบางทีเหมือนเห็นที่พี่บอสซื้อไปอะไม่ใช่พันธุ์ชิบะเป็นแบบพันธุ์อื่นๆอะเราต้องให้นานิกินอะไม่น่าทำไมแบบขนนานิไม่สวยเฮ้ยแต่ว่าแอบรู้ว่านานิชอบกินเบคอนมาก เบคอนอยู่ไหนอะไอที่มันเป็นเหมือนเบคอนอะคุณพี่คะถ้าเกิดเป็นอาหารหมาที่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆเบคอนนะคะอยู่
อาหารหมาเป็นขนมหรือว่าเป็น
เป็นขนมอะค่ะ
ถ้าเป็นขนมมันจะมียี่ห้อเป็นเคียวไฮอะครับผมอยู่ด้านนี้
อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรแท่งๆ เพราะนานี้ชอบกินอะไรที่มันเป็นอันๆน่ะ นานี้มันเป็นเด็กอ้วนน่ะ มันกินทุกอย่างเลย คิดว่านานี้น่าจะชอบกินแบบเนื้อ นานี้น่าจะชอบ ไปเอาไปจ่ายตังค์กันดีกว่าโอ๊ย
ตอนนี้เราก็เลือกซื้อขนมให้คุณนานีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ที่สวนสาธารณะของคุณนานีในหมู่บ้านนั่นเองนะครับ เราจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 5 คนนะครับ ก็จะมีผมครับบอยครับ มี GI ครับ มีพี่ตีครับ มีอุ้ยอ้ายครับ แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นพี่บาสนะครับ 5 คนนี้นะครับจะต้องยืนล้อมวงนานิอยู่ตรงกลาง แต่ละคนจะมีขนมเป็นของตัวเอง ที่คิดว่าสามารถหลอกล่อนานิให้มาหาได้ นานิไปหาใคร คนนั้นจะต้องสั่งให้นานินั่ง และขอมือให้ได้ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจไป คนไหนเป็นคนสุดท้ายที่นานิไม่ไปหา คนนั้นจะเป็นผู้แพ้ในเทปนี้นะครับ ไป
วันนี้เอาอะไรมาให้น้องนานีครับ
วันนี้ผมจะเอาตัวเองให้นานิครับ
โอเคงั้นผ่านไปเลย
เฮ้ย เอาเราเล่น วันนี้ผมเอานี่มา beef stick ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมมี secret ของนานิอยู่ นานิจะชอบกินขนมที่เป็นแท่ง stick ไม่แข็งมาก แล้วก็ไม่นิ่ม อันนี้จะเป็นแบบ stick ที่มันพอดีพอดี แล้วนานิชอบกินเนื้อ นี่เป็น secret
ใครชอบกินมึงหรือนานี
กูมั้ง <laughs> นานิ
ตอนนี้เราเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ครับเป็นแบบสำหรับหมาโดยเฉพาะแล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับนานีที่มันชอบกินอยู่แล้วใช่
หนูเลือกอะไรมาครับ
หนูเลือกเนื้อลมควัน เพราะนานี้ชอบกินอะไรที่เป็นแท่งๆ เพราะหนูเคยให้นานี้กินแล้วนานี้ชอบกิน
เลยมั่นใจว่า
มั่นใจ เพราะว่าตอนให้นานี้วิ่งมาหาเลย
โอเค แล้วหนูเลือกอะไรมา
สิ่งที่หนูเลือกวันนี้เหมาะกับนานิเพราะนานิเป็นชิบะปลอมเพราะเราเลยเลือกกระดูกปลอมมาให้ นานิรักหนู เพราะว่าหนูเป็นคนเดียวที่อยู่กับนานิตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
อ่ะ ส่วนหนูเรียกอะไรให้ตัวเองกิน
เบคอน
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนมา
น่ากินมากทุกคน นานีชอบเบคอน แต่ว่าเราไปตามหาเบคอนอันนั้นที่นานีชอบไม่เจอเราก็เลยเป็นชอบอันนี้เอาที่เป็นเราชอบละกันนานีน่าจะชอบ กลิ่นหอมมาก
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่ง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 ลงนี่นี่นั่งก่อน นี่นั่งไงโอเคมือขอมือ ขอมือขอมือมือเร็วมือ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 แล้ว นี่นี่เร็ว นี่ นี่
อันนี้ท่าอะไรครับเนี่ยนี้
ฮ่าลุ้นนะฮะ
นั่งก่อน
ไหน
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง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 อันนี้นั่งลง
เร็ว เป็นคนที่เร็วมากเลย
นี่
เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
นั่งลงก่อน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 
ผมว่ามันงงนะ
นั่งลงก่อน
เนี่ย เนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้นั่ง
อย่าเพิ่งให้มันกิน
นานี่
โอเคยากกว่าที่คิดนะ
นี่นั่ง
ยากกว่าที่คิดนะ เพราะว่าปกติก็นั่งตลอด นี่ไม่นั่งว่ะ นั่งลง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 ก่อนอ่ะขอมือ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 
นี่มานี่ นี่
เฮ้ย
นานี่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 นี่นี่นี่มานี่ลูก นานี่ลูก นานี่ลูกนานี่ลูกนี่นั่งลง
แล้วอดข้าวนะ มานี่
นานี่
นานี่กูเขกหัว
เนี่ย
นั่งนั่งไง
เนี่ย
นั่งโอเคขอมือหน่อย
นี่มานี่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  นี่นี่ นี่
ข้างนึงอีกข้างนึง
นี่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 เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่มานี่
อ่ะยืดยืด เอาหมู แต่นี้ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนนี่ไหนนี่
ที่จริงมือเดียวก็ได้แล้วปะ
แต่จริงมือเดียวก็ได้แล้วแหละ
นี่มานี่อ่ะ นี่
นั่งลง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 
นี่มานี่ นี่ นี่
ไหนเรามองพี่บอส
เดี๋ยวนี่
เรียกได้นะเขายังไม่ได้ เมื่อกี้ดึงมือหมาเองหมาไม่ได้ให้ เมื่อกี้เห็นอยู่นะคะว่าแบบว่า
แต่จริงๆรอนานแล้วนะเนี่ย
ดึงมือหมาจับอะจริงๆหมาไม่ได้แบบให้เองนะ
มีการแบบโกงกันเกิดขึ้น
ต้องไปดูนะคะ
แต่กล้องจับตาอยู่นะ
หมาเมินหนูแล้วอ่ะ
หมดเวลา
คือนานี้อ่ะมันจะเป็นหมาที่เป็นแบบว่าเราสั่งอะไรอ่ะมันจะไปตรงข้ามตลอด
หมาตัวนี้ไม่เชื่องหรอ
มันเชื่องแต่มันขี้แกล้งอ่ะ
เป็น feel แบบว่าแกล้งเจ้านายเหรอ
แกล้งเจ้านายว่าแบบว่าจะนี่จะโชว์ความสามารถพิเศษอ่ะหน้าแตกค่ะอย่าหวังว่าจะได้
อ๋อ แล้วทำไงดียังทำไงดีกับคนที่ยังไม่ได้ นั่งก่อนให้นั่งก่อนโอเค เมื่อกี้เราก็จะได้ผลแพ้ผลชนะกันแล้วนะครับซึ่งผู้ชนะก็จะเป็นเราเอง ก็จริงๆก็ตอนแรกก็คิดว่าจะแพ้แหละเพราะว่ามันไม่สนใจเลย <laughs> ได้คนแพ้เป็นพี่บาสกับพี่อุ้ยอ้าย
ทำไมมีสองคนที่แพ้เพราะว่าอันนี้ไม่ไปหาเลย
นานี้ไม่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังไม่สนใจเลย
คาดว่าเป็นเพราะอะไรที่เขาไม่สนใจ
<laughs> เพราะเข้าใจว่าแบบคนอื่นน่าจะแบบเลือกอาหารที่มันหอมกว่า อันนี้แบบ เรา strategy ผิดเราคิดว่าแบบน้องจะอิ่มกว่า
อันนี้เป็นเรื่องของกระดูก
ใช่เป็นเรื่องของกระดูกปลอมจริงมันเป็นไว้เคี้ยวเล่น
อันนี้มันกินได้ไหมอันนี้มันกินได้ไหม อ๋อมันไว้เคี้ยวเล่นมันกินได้แต่น้องแบบไม่ค่อยชิน
เป็นของเล่นใช่ น้องไม่ค่อยชิน
แล้วของพี่อุ้ย
ของพี่อ้อยคิดว่า น่าจะไม่หอม
อ๋อใช่
น้องก็เลยไม่ดึงดูดมาหา
ฟังเธอเป็นอะไรนะ
ลมเนื้อลมควัน
เนื้อลมควัน
อืม
แต่ไม่เป็นไรสำหรับ
ไม่จริงฉันว่าสองคนนี้ต้องแอบแกล้งหมาในเวลาที่ฉันไม่อยู่
ด้วยการไม่เลี้ยงหมาเธอหนึ่งสัปดาห์
หมาฉันเลยไม่ หมาฉันไม่วิ่งไปหาเลยมันต้องอยู่แบบไม่อยู่กับคนเยอะอ่ะมันต้องอยู่กับคนที่แบบ
น้อยๆฟัง
น้อยๆหรือว่าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
วันนี้มันจะสับสน
มันจะ pay attention คนนั้น
แล้วน้องอายุเท่าไหร่นะพี่บอสตอนนี้
นี่เข้า6 เดือนแล้วเก่งแล้วนะฮะน้องชอบกินขนมสุนัขมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับกับ
เขา6 ใช่
DeeHup นะครับเทปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย